คุมตัวในครั้งนี้ทำให้คนถูกจับต้องสูญเสียอิสรภาพ หากไม่มีการแจ้งข้อหาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสถูกคุมตัวนานที่สุดนะครับถึง สามสิบเจ็ด วันนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดมีความเคลื่อนไหวอ่ะมีบัญชีผู้ใช้ Facebook หนึ่งนะฮะนามว่า เอช ยู ดี เอ เอ เอฟ อ้างว่าเป็นภรรยาของนายมูฮัมหมัดนี่แหละ
ค่ะ
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีการโพสต์ภาพและข้อมูลไทม์ไลน์ของสามีของเธอในช่วงก่อนและระหว่างเกิดเหตุคาร์บอมเพื่อยืนยันนะฮะบอกว่าสามีอยู่กับเธอตลอดเวลา ไม่มีเวลาช่วงไหนไปเกี่ยวข้องกับการวางระเบิดแฟลตตำรวจได้เลย
ค่ะ
เช่นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก่อนเกิดเหตุคาร์บอมหนึ่งวัน
ครับ
เธอและสามีเดินทางไปที่สุไหงบาดี
อืม
นราธิวาสไม่ได้อยู่ที่ยะลาหรือบันดังสตานะโดยมีการระบุเวลาเป็นรายนาทีว่าออกจากบ้านเนี่ยกี่โมงขึ้นรถไฟกี่โมงไปถึงสุไหงปาดีกี่โมงโดยอ้างว่าไปร่วมงานแต่งและค้างที่บ้านเพื่อนที่สุไหงปาดีนั่นแหละแล้ววันที่ สามสิบ มิถุนายนซึ่งเป็นวันเกิดเหตุคาร์บอมเธอกับสามียังไปเที่ยวน้ำตกด้วยกันอยู่เลยกว่าจะนั่งรถไฟกลับถึงยะลาเนี่ยก็สี่โมงเย็นแล้วเกิดเหตุระเบิดไปแล้วหรือเปล่าแถมยังมีฝนตกหนักอีกเธอพาลูกน้อยไปด้วย
อืม
อืม
จึงต้องแวะหลบฝนที่บ้านญาติในอำเภอกรงปีนังยะลา
อา
นอนค้างบ้านญาติอีกคืนหนึ่งกว่าจะกลับบ้าน
ค่ะ
และสามีก็ไปทำงานตามปกติในเช้าวันรุ่งขึ้นก็คือหนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมซึ่งเป็นวันจันทร์พอดีภรรยาของผู้ถูกควบคุมตัวเนี่ยบอกเลยที่ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้พร้อมหลักฐานอ่ะเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสามีไม่มีเจตนาอื่นใด
อา แต่เอ๊ะ ทำไมไทม์ไลน์ละเอียดจัง และมีภาพทุกที่เลยเหรอ?
นั่นแหละ
เออ
นี่นะฮะมันก็เลยสงสัยกันใช่ไหมอย่างไรก็ดีคุณผู้ชมหลายคนที่ได้เห็นโพสต์นี้ก็ตั้งคำถามเลยคนปกติทั่วไปเวลาเดินทางไปไหนอ่ะจะต้องถ่ายรูปถี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อา
อืม
เรียกว่าแทบทุกจังหวะที่แวะไปทั้งๆที่เป็นสถานที่ที่ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
คือนอกจากจะระบุไทม์ไลน์เป็นเวลงเวลาแล้วเนี่ย
เออ
มีภาพประกอบในแต่ละจุด
มันก็ดูแปลกๆทำไมถ่ายถี่ขนาดนั้นทำไมมีรูปเยอะขนาดนั้นทั้งๆที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวด้วยทีมข่าวได้สอบถามวัยรุ่นและก็ชายฉกรรจ์ในพื้นที่ได้รับคำชี้แจงแบบนี้ฮะเป็นเรื่องที่รู้กันของผู้ชายในพื้นที่ว่าอาจจะตกเป็นเป้าหมายที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวไว้ได้ทุกเวลาโดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุรุนแรงขึ้นจึงได้มีการบอกต่อๆกันว่าเวลาไปไหนอะให้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานหน่อยเพื่อเตรียมไว้ยืนยันเวลาถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวหรือเปล่า
อา เออ ค่ะ
เออยืนยันน่ะเมียบอกผัวตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เลย
ค่ะ
อืม
ถูกจับไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ขอความเป็นธรรมหน่อยก็แล้วกัน
แล้วการถ่ายภาพรายงานทุกจุด เช็กอินทุกที่อะ
อืม
คนภายนอก คนจังหวัดอื่นอาจจะมองว่าแปลกแต่คนในพื้นที่เขาไม่แปลก
อา
เขาว่าแบบนั้นนะคะ
เออเขาบอกเขาต้องระวังตัวเอง
อืม